ครับนี่ก็จะเป็นการทดลองที่ 5 นะครับ ก็คือการควบคุมหุ่นยนต์เคลื่อนที่แบบ Fancy นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราก็จะได้ บล็อกคำสั่ง on start แล้วก็ forever นะครับ ที่โปรแกรมให้มาอยู่แล้วครับ และเราก็ไปที่ TinyBit นะครับ และเลือกที่ car control นะครับ และนำมาใส่ที่ forever นะครับ และอันนี้ก็จะตั้งเป็น run อยู่แล้วนะครับ ต่อไปให้เรามาเลือกที่คำสั่ง basic และบล็อก pause นะครับ เป็นการหน่วงเวลา เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ ในการทดลองนี้เราจะตั้งเป็น 1 วินาทีนะครับ ต่อไปเมื่อ เราได้แล้วเราก็มาที่ TinyBit อีกครั้งนะครับ แล้วก็เลือก Car Control Run นะครับ และ ตัวนี้เราก็จะตั้งเป็น Back นะครับ เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ถอยหลังนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ เลือกบล็อกคำสั่ง pause เหมือนกันนะครับ และตั้งเวลาไปที่ 1 วินาที ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ TinyBit อีกครั้งนะครับ แล้วก็เลือก บล็อกคำสั่งเดิมเลยครับ และเลือกเป็น Spin Left นะครับ เพื่อสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ย หมุนไปทางซ้ายนะครับ และเลือกคำสั่ง pause มาใส่เหมือนเดิมเลยครับ และตั้งไปที่ 1 วินาที ต่อไปเราก็มาที่ TinyBit ครับ ตัวนี้เราก็จะตั้งเป็น Spin Right นะครับ เพื่อสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยหมุนไปทางขวาครับ ก็ตั้งเวลาครับ 1 วินาที ต่อไปก็เหมือนเดิมเลยนะครับ Car Control แล้วก็ตั้งไปที่ Stop นะครับ เพื่อสั่งให้ หุ่นยนต์เนี่ยหยุดหมุนนะครับ หยุดการเคลื่อนที่ อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบคำสั่งนะครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็ มาตั้งชื่อกันเลยนะครับ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ กด save ได้เลยนะครับ แล้วเราก็กด เอานำบอร์ด Micro Bit นะครับ มาเชื่อมต่อกับ แล็ปท็อปนะครับ จากนั้นก็กด Done ได้เลยนะครับ อันนี้ก็บอร์ดก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็กด ดาวน์โหลดได้เลยครับ เพื่ออัปโค้ด ลงใน บอร์ด Micro Bit นะครับ อันนี้ก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูการทำงานของหุ่นยนต์กันเลยครับ